โหล test สวัสดีฮะทุกคน ได้มีกล้องใหม่เรียบร้อยแล้ว ผมว่าจะมาลอง stream เปิดกล้องดู ผมรู้สึกว่าห้องผมมุมไม่ค่อย work เท่าไหร่นะ ดีไซน์ห้องผมมันดูเก่าๆไปหน่อย สวัสดีท่านผู้ชมที่มาดูใหม่ทุกๆท่านเลยนะฮะ ตอนนี้มีหรือเปล่าศูนย์คนอยู่นะฮะตอนนี้ ลอง stream เปิดกล้องดู สวัสดีท่านผู้ชมที่เข้ามาดูใหม่ด้วยนะฮะ ตอนนี้ไม่ได้ stream มาสักพักหนึ่งแล้วนะฮะ หาเวลามา stream อยู่นะครับผม พี่นุ้ยสวัสดีครับ ไม่ได้นุ้ยแล้ว ตอนนี้หัวเกรียนแล้ว เอาทรงผมอะไรมาเรียกนุ้ยอะ เอ๊ะทำไมวันนี้แทบไม่มีคนมาดูเลยฮะ แปลกใจจังเลย หลอดไฟร่วงเจริญพรละกู ว่าจะตั้งเซตหลอดไฟห้องสว่างอะสุดท้ายมันจะร่วงจริงนะเมื่อกี้ ยิ้มหน่อยครับ เอาอะไรมายิ้มฮะ หน้าตัวเองก็ไม่ยังยังไม่อยากจะเปิดเลย โย่ว่าจะ stream เหมือนกัน อ้าวแนปเปลี่ยนชื่อช่องบ่อยแท้ แต่ก่อนเป็นแนปปกติตอนนี้เป็นแนปคิงเนอร์ซะแล้ว โอ้ขออภัยเสียงไอนะ <laughs> ผม ตอนนี้เป็นหวัดอยู่ฮะผมเป็นหวัดอยู่เจ็บคอ ดีครับพี่สวัสดีครับคุณใครหว่าใครวะเออนั่นแหละ อะวันนี้ผมจะมาแบบชิวๆอืดๆหน่อยนะอาจจะพูดเยอะไม่ค่อยจะไหวเพราะว่าผมเจ็บคอ ไม่ไหวจริงเจ็บคอไม่พอไอด้วย งานหยาบนะทีนี้ มูต่อเอ Official ด้วยกดติดตามแล้วขอบคุณมากครับ จะ3,000 sub แล้วพี่ใช่รอเวลานี้อยู่สิใกล้แล้วอีกไม่นานแต่3,000 sub ผมคิดว่าไม่น่ามีแจกอะไรหรอกเพราะว่า ตั้งแต่วันเกิดผมผมก็แจกไปตั้งห้าดีแล้วผมขอ เก็บไว้ก่อน ตอนนี้รีหาม็อบอยู่ตอนนี้รีหาม็อบอยู่ อืม พี่อะไรนะพี่เอากบมาจากไหนอะ กบเหรอก็ ไอ้นี่หลักใหม่มันยังอยู่ในระดับที่ ด่านยากเนี่ยมันยังไม่สุดเลยก็เลยพอผ่านด่าน48แล้วก็ไหลยาวเลยอะ48มันโคตร โคตรของโคตรแบบ <coughs> ไอก็เยอะ ไม่อยากจะไอเลยนะ พี่ใช้โปรแกรมอะไรรันเกมครับเออใช้ BlueStacks ฮะใช้ BlueStacks แต่ BlueStacks เนี่ยผมว่ามัน the best แล้วนะถ้าเทียบกับโปรแกรมอื่นๆอะแต่ถ้าเป็นสายดอง ID ผมจะแนะนำไปทางของ LD Player น่าจะดีกว่าเยอะเลย LD Player มันรีได้กัส ID ได้แล้วก็ มันแบบว่าไงอะมันไม่ได้กินสเปคมากเท่ามันไม่ได้กินสเปคแบบเท่า BlueStacks อะไรประมาณเนี้ยนะท่านผู้ชม ผมว่า YouTube เหมือนจะกลั่นแกล้งผมว่าไม่งไม่ขึ้นเลย ไม่ขึ้นคนดูเลยอะเศร้าอะเออ ขอทำ quest ก่อนละกันนะวันนี้ลืมทำ quest อันนี้คือกล้องผมเพิ่งได้กล้องมาสดๆร้อนๆเลยวันนี้ผมก็เลยอะลอง stream ดูวันแรกแล้วกัน <coughs> ลอง stream ดูแล้วกันนะว่าคุณภาพคุณภาพของกล้องมันดีแค่ไหนเชียว ท่านผู้ชมที่ดูคลิปนี้อยู่ตอนนี้ก็ สามารถบอกได้นะว่ากล้องมันโอเคไหม นะฮะผมซื้อมา600เองเว็บแคมนะฮะ ที่จริงผมใช้โน้ตบุ๊กเล่นแหละท่านผู้ชมแต่แค่กล้องเว็บแคมโน้ตบุ๊กท่านผู้ชมก็น่าจะรู้แหละว่าสภาพมัน โง่แค่ไหนอะ อีก30คนก็จะ3,000 sub แล้ว บารมีช็อตทั้งนั้นเลยในคลิปตัวเองไม่เคยจะคลิปหลักแบบว่าแทบไม่ได้ช่วยอะเอาจริงๆนะบารมี YouTube Shorts ทั้งนั้นเลย ลองเปิดกล้องวันแรกเหรอพี่ใช่ลอง test ดูเฉยๆมันโอเคว่ะ เอาจริงอะผมไม่ชอบดีไซน์ห้องอะดูดิขนาดผ้าม่านผมอยู่มาปีหนึ่งกว่าๆแล้วยังไม่ได้ใส่เลยอะผ้าม่านอะ และอีกอย่างคือห้องผมไฟมันค่อนข้างสลัวแล้วค่อนข้างแบบว่ามืด ผมก็เลยซื้อไฟเสริมมาซึ่งไฟเสริมแม่งก็ไม่ได้ช่วยอะไรมากเท่าไหร่หรอกจริง เปิดกล้องแล้วอะไรอะเปิดกล้องแล้วเหรออยู่อ่าฮะ ใช่แล้วลองกล้องอะ ราคา600คิดว่าไงอะภาพแบบเนี้ย มันค่อนข้างแบบว่าเขาเรียกว่าอะไรอะมันกว้างไปหน่อยนะ มันไม่ใช่กว้างดิครับมันยาวไปหน่อยอะมันดูยืดยืดอะเขาเรียกว่าแบบบริวายอะ อารมณ์แบบเลนวายกล้องเลนวายอะไรประมาณนั้นอะ ตอนแรกอะว่าจะเซตกล้องให้แบบว่า อยู่มุมประมาณเนี้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเอาให้ดูก่อน แป๊บนึงนะ ตอนแรกว่าจะเซตกล้องให้อยู่ประมาณเนี้ย ประมาณนี้ก็คือเห็นเห็นแค่ เห็นแค่เมาส์คีย์บอร์ดแล้วก็ตัว ตอนแรกว่าจะเซตอย่างนี้แต่ คิดไปคิดมา เซตแบบนี้ดีกว่า เซตแบบเห็นหน้าตัวอย่างนี้ดีกว่า แป๊บนึงนะจัดกล้องใหม่ โอเค เอ้ยได้ละ โอเคมาได้ละ เสือโป้อานนท์สวัสดีครับพี่ยูสวัสดีฮะ พูดเยอะไม่ได้วันนี้ <coughs> เจ็บคอ เสียงไอนี่ทำให้ไมค์มันไมค์มันแตกไหมเนี่ย อืมหาเปิดเพลงก่อนแล้วกันเดี๋ยวนึงหากัน นี่เปิดแบบแนว basic basic เลยนะ ดังกันมาพอดีไหมท่านผู้ชมดูให้ผมหน่อยเด้อ เล่นบาสในห้องให้ดูหน่อยครับป้า ห้องแคบขนาดนี้จะเอาอะไรมาเล่นให้ดูอะฮะ อยากได้ม็อบแต่รู้สึกตูนี่เกลือโอ้ยจากใจเลยครับผม ผมสุ่ม ผมสุ่มไอ้ตั๋วที่ได้จาก stage วิ่งมาแล้วไม่ออก ประมาณแบบเกือบร้อยตั๋วรวม ID หลักกับ ID หลักใหม่อีกอันหนึ่งอะ ไม่ได้เลยท้อมาก เดี๋ยวจะมีคลิปให้ลงดูให้ดูเร็วๆนี้แหละนะสำหรับคลิปเปิดกาชาแต่ผมขี้เกียจอะตอนเย็นผมยุ่งหน่อย ไม่ใช่กล้องโน้ตบุ๊กแล้วโอ้กล้องโน้ตบุ๊กมันกากเกิน <laughs> เออนี่แหละพอพูดเยอะมันก็จะแบบไอออกมาอย่างเงี้ย ซึ่งผมพยายามจะกั้นอยู่นะแต่มันไม่อยู่จริงเลยอะ สภาพตัวเองดูป่วยแต่ยังมา stream นะ ที่จริงเป็นแค่หวัดเฉยๆแหละเหมือนเป็นหวัดเจ็บคอเฉย ไม่เป็นไรหรอกแค่ stream แค่นี้เล็กน้อยอะไรจะทำอะไรผมได้อะ ถามจริงเหอะ ผมไม่เกลือสักนิดแล้วอ่ะฮิฮิโอเคขิงได้ก็ขิงไป เกลือแดก ไอ้เหี้ย สุดยอดตู้ ต้องยืนไม้ออกนะไอ้เหี้ย ไม่งั้นเดี๋ยวไม้แตก ไออาเบโดโหหลีกประมาณนี้ไหวชิวอยู่แล้ว ไก่ทองได้ปั้นแม็กแน่นอนบอกเลยนะไก่ทอง ตัวโคตรเทพ ไอดีนี้ปั้นแน่นอนเพราะว่าผมยัดไปแล้วยัดกบไปแล้วเป็นเวล200อ่ะบวก12บ้าถ้าจะไม่ผิดถ้าเป็น200อ่ะ ไออาเบโดบอกเลยว่ามันพาผมไปยันเพชร3ได้ชิวๆผมก็เลยเลือกว่าจะปั้นแบบไอดีใหม่โดยการ เริ่มต้นด้วยโคลาโบที่แบบว่าเป็นความสามารถบั๊กเหมือนเลมเอมิเลียอะไรเงี้ย แต่มันก็ช่วยได้เยอะจริงนะโคตรโหดเลย ผมไม่เคยเกียร์ตู้เกียร์เลยเอา จริงๆมีแต่ดวง ไม่พกดวงมาแค่ไหนมันก็เกิดอยู่ดีแล้วแต่ rate drop เกมอะเหี้ย rate drop เหี้ยแค่ไหนก็ตามนั้นแหละ บาวกุลคแมตำนานใช้เยอะจัด มันใช้ดีมากเลยอะ แต่มันจะแพ้พวกตัวสะท้อนอย่างเช่นลูเดียสอะไรอย่างเงี้ยคือมันปล่อย skill 2ไปอะมันก็ โดนสะท้อนกลับมามันก็ตายอะเออมันจะแพ้พวกตัวสะท้อนนั่นแหละ สะท้อนแบบสะท้อนกายภาพอย่างเงี้ยหรือสะท้อนแบบรวมประมาณนั้นแหละ
Streets are empty. The only thing I can see is my own silhouette. I'm getting stronger, step by step. The clock is ticking.
อ้าวเจอคู่หัวไอไปโดอีกแล้วมีบาวมายากลมุริยางได้เฮียคล้ายๆทีมกูเลย มาตีเลยอ้าย
London to Taiwan. I've been all around the globe trying to protect your soul.
ไก่ทองมันจะกลับมาไหมครับยังไงก็ต้องกลับมาอยู่แล้วครับพวกแสงมืดเอาจริงนะแสงมืดทุกตัว กลับมาแน่นอนอยู่แล้วครับผมถ้าไม่นับพวกแสงมืดตัวเก่านะอย่างเช่นอาม่าโยมิ ไอพวกแบบว่าเก่าเกมนั้นอะไอพวกนั้นอะ มาเฉพาะช่วงปีใหม่อย่างเดียวแต่ถ้าเป็นแบบว่าแบบ ยังพอใหม่อยู่อย่างเช่นผ่านมาประมาณปีแรกอะไรอย่างเงี้ยเออมันยังพอ rerun กลับมาได้ประมาณครั้ง ครั้งหนึ่งถึงสามครั้งได้ละอย่างเช่นบามายากลกับสล็อตเนี่ยมันค่อนข้าง rerun มาบ่อยนะ ไอดีนี้ยินเพชรสามเลยพี่ใช่นะถ้าสมมติยัดขนเข้าไปอะยัดขนมันถึงยืนได้ เดี๋ยว ดันไปเลยเฮีย ล้างปลาบกพายุเฮียจะติดเป็นสเตตหลักไปแล้วเนี่ย ไหวชิวแล้วผมบอกเลย ฝั่งเขาไม่มีความสามารถแบบเราสินะ ตั้งรับมันไม่ได้ติดคีหรือ skill แม่นขนาดนี้ ก็เลยไหวชิว ถ้าเดือนนี้ไม่ได้จะปั้นชินละชิละเออชิละนั่นแหละ โหถ้าปั้นชินละนี่ไปลองไปน่าจะไปจับไอ้นั่นดีกว่ามากุโร่มากุโร่ <coughs> หึ ถ้า ID สมัคร Google เราจะเปลี่ยนชื่อกับโปรไฟล์ไงพี่ อันนี้ไม่รู้เหมือนกัน เพราะส่วนตัวใช้แค่ Line อย่างเดียว รู้สึกว่า Line พูดตรงๆแล้ว Line ดู safety แล้วดูไม่ยุ่งยากเท่า account อื่น อันนี้ พูดตรงๆเลย แนะนำ Line มากที่สุดละ แต่ Line มันค่อนข้างจำกัดหลายอย่างอ่ะ อย่างเช่นแบบว่าถ้าสมมติอยากจะโอนย้ายบัญชีแล้วมันอีกบัญชีติดเบอร์หนึ่งเงี้ยมันจะติด โอนย้ายอ่ะมันจะยุ่งยากหน่อย แม่งเอ้ยเจอเดือเถื่อนๆว่ะโอ้โห ไอ้เหี้ยกลางสัปดาห์แล้วเจอแต่เถื่อนๆนะเนี่ย ไหวป่ะทีมนี้เอ้ยไหวอยู่ไหวอยู่ โอ้ยเอาละทีวีต้องซีเรียสละ
I've been flying from town to town, from London to Taiwan.
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเขาจะดันมาได้แล้วชิบหายแล้วไง หายแล้วโอ้โหเฮียเขาไม่ได้บัญชีสัตว์เอ้ย เรามีสองโมโตบัคเราต้องใช้วิธีนี้ละท่านผู้ชม ทึบนี่ ถ้าบอดฝั่งเขาไม่กดอมตะเราก็โชคดีไปเนี่ยเรียบร้อยพลิกได้แบบไม่อยากเย็น ชิบหายแล้วไงเฮียฝั่งเขาแม่งดันมาเลยสัตว์งานหยาบแล้วกู โอเคอาเบโดข้ามไป2ขั้นก็เข้าไปบังระยะ skill ของศัตรูได้เยอะอยู่ ก็หวานเจี๊ยบเลย ด้านหลังแตก ตอนนี้มันเพิ่มเพื่อนในเกมได้ละไงเลยผูก Google อ๋อมันเพิ่มจำกัดได้ประมาณ100คนต้นๆเอง ตอนนักนั้นน่ะถ้าอยากได้แบบเป็นพันคนน่ะแนะนำไปไลน์นั่นแหละ หล่อโอ้ยตีเล็กเป็นเกย์ป่ะครับเนี่ยเฮ้ยล้อเล่นล้อเล่น เนี่ยเปิดกล้องครั้งแรกเนี่ยพร้อมหวัดเป็นไงล่ะตึงๆเจ็บคอด้วย เดี๋ยวลืมดูทีมเมื่อกี้ พูดเพลินไปหน่อยลืมดูทีม เออไหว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  แม็กกี่ตัวก็มาเหอะเอาจริงอะแค่มีไอไปดูสองตัวแม่งก็จะชนพวกแมท10ตัวกว่าได้ละ แม่งอาเบโดข้ามไปแล้วไอกูจะยิงยังไง เฮ้ยกดแช่ไปก่อน โอเคพอแช่ได้ปุ๊บพอไอใช้ skill หนึ่งก็กวาดศัตรูไปได้เยอะอยู่ไอพวกธาตุไม้อะไอเลนฝั่งเขาแค่เวล140เองเราก็ไม่ต้องกลัวอะไรหรอก โอเคผ่านเจี๊ยบ easy พอเลย ไอนี่มันเป็นตัวจัดการเอเลนชั้นดีเลยแหละมันทั้งแก้ทางด้วยความสามารถและก็ธาตุด้วยและอย่างไม่ติดขี้ไอสัตว์กูโคตรโกงเลยไอเอา stream แล้วพี่โอเคเจอกันน้องชายขอให้คนดูเยอะกว่าพี่นะตอนนี้แล้วกันนะ เออ <coughs> เนื่องจากชื่อคลิปด้วยแหละชื่อคลิปมันก็แค่แบบว่าเหมือนเปิดกล้องเฉยๆก็ไม่ได้แบบว่าเจาะจงไปกับการทำสิ่งใดสิ่งหนึ่งใน stream อะเนาะ วัสดุเสริมแกร่งอ๋อนี่ยังไม่ได้รับเลยคนฟินิกซ์17เข้มังกร28โอเคหมดแล้วเดี๋ยวไปฟาร์มต่อดีหลักก่อนแล้วกันเนาะ วันนี้น่าจะมาไม่ได้นานมากนะฮะท่านผู้ชมแค่มาลองกล้องเฉยๆปิดอันนี้ก่อนละกัน ใส่ password แบบลับๆโอเคเรียบร้อยได้แล้ว เอา เรียบร้อยเกมมันเล่นกูเลยเกมค้างสภาพโอ้ <laughs> เข้าใหม่เข้าใหม่ โอเคเข้าได้แล้ว แต่ไม่ถึงอย่าคิดไลฟ์แข่งกับลุงฮะ วันนี้ใครลุงยุทธไลฟ์เหรอ อันนี้มาลองไลฟ์แบบว่าติดกล้องเฉยๆอะ <coughs> ลุงไหนแล้วอ๋อลุงยุทธอ๋อคนดูโอ้โหคนดู209คน โอเครู้แล้วคนดูหายไปไหนหมด เย้ว้า มาไอดีหลักฟาร์มต่อละกัน PVP เลย เปิดแอร์ไงให้เหงื่อออกวะเนี่ย โอเคอุ้ยคนนบ10พอดีเลย โอเคไหวอยู่ทีมนี้ เอาจริงถ้าทีมไหนไม่มีบาล็อกก็โล่งใจไปครึ่งหนึ่งแล้วบาล็อกมันแบบว่าทุ่มทีเดียวอะหายหมดแผงอะ มีไก่ทองไก่ทองไม่ค่อยกลัวเท่าไหร่นะแต่กลัวบาล็อกมากกว่าบาล็อกมัน สุดยอดตัว burst ที่สุดในเกมอีกตัวหนึ่ง อุ้ยงานหยาบอยู่ ชิบหายจะแพ้ปะโอ้ยไหวอยู่ไหวอยู่ นี่อยากได้ม็อบจริงๆว่ะม็อบมัน damage มันแรงอยู่ฮะ มาใช้แทนเอลซ่าได้เลยอะ เพิ่มพื้นที่ skill ดูซิ ว้าวหวานเจี๊ยบเลยทีมนี้ เสร็จอ้าย เอ๊ใครโทรมาวะเนี่ย อ่ะโอเคคนดูเดี๋ยวผมไปตอนนี้เลยกันนะรู้สึกว่า งานเข้าละชิบหายแล้วไง โอเคคนดูเจอกัน stream หน้านะครับผมอันนี้มา test กล้องเล่นๆเฉยๆนะงานเข้าแล้วแป๊บหนึ่งนะคนดู เจอกันใน stream หน้านะครับผม Goodbye <laughs>